ทำไมลูกชอบโกหก รู้ก่อนแก้ง่าย 1. เพราะเด็กเล็ก 2-3 ขวบยังสื่อสารได้ไม่ชัดเจน อาจพูดคิดไปเองตามจินตนาการ เป็นพัฒนาการตามวัยไม่ใช่ปัญหาต้องกังวล 2. เพราะบางทีเด็กกลัวถูกลงโทษเมื่อทำผิด เลยต้องโกหก เช่น เผลอทำแก้วน้ำแตก แล้วบอกแมวทำแตก 3. เพราะเลียนแบบผู้ใหญ่ เห็นพ่อแม่พูดเลยพูดตาม 4. เพราะเรียกร้องความสนใจเลยโกหก เช่น อ้อนพ่อแม่ว่าไม่สบาย เพราะอยากให้พ่อแม่อยู่ใกล้ๆ 5. เพราะไม่อยากทำบางอย่างเลยโกหก เช่น โกหกว่าอาบน้ำแล้ว โกหกว่าไม่มีการบ้าน จะพบบ่อยเมื่อลูกกำลังเล่นสนุกไม่อยากเลิก วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือ พ่อแม่เปิดใจรับฟังก่อน ถ้ารู้อยู่แล้วว่าลูกโกหก แทนที่จะคาดคั้นเอาผิดลงโทษ ให้ลองเปลี่ยนเป็นบอกถึงผลเสียที่เกิดขึ้น แล้วแนะวิธีป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำจะดีกว่า